การแข่งขันกรีฑาเอเชียนพาราเกมครั้งที่ 4 ที่สนามวงหลงสปอร์ตเซ็นเตอร์เมืองหางโจวประเทศจีน เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2566 เป็นการชิงชัยในวันที่ 2 ไฮไลท์อยู่ที่รายการวีลแชร์ 1,500 ม.ชายคลาส T54 รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งมี 3 นักซิ่งวีลแชร์ไทย ประกอบด้วยประวัติ วะโฮรัมย์ยอดนักวีลแชร์เรซซิ่งไทย วัย 42 ปีที่เพิ่งคว้าเหรียญทองรายการ 5,000 ม.มาครองได้แบบหมาดๆและมีดีกรีแชมป์เก่า ในรายการนี้พร้อมด้วยภูทะเรศคงรัก และสายชนคนเจนลงล่าเหรียญทอง ผลปรากฏว่าประวัติ วะโฮรัมย์ยังโชว์ฟอร์มได้สมราคาแชมป์เก่า ควบวีลแชร์คู่ใจทำผลงานเข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับหนึ่งด้วยเวลา 2.5103 นาที พร้อมทำลายสถิติการแข่งขันของเรวัตตานะอดีตทีมชาติไทย ที่เคยทำไว้ 3.06 52 นาทีในเอเชียนพาราเกม 2014 ลงได้แบบราบคาบป้องกันแชมป์พร้อมคว้าเหรียญทองที่ 2 ให้กับตนเองในรายการนี้ได้สำเร็จ ส่วนเหรียญเงินเป็นของภูทะเรศคงรักที่ซิ่งตามเข้ามาด้วยเวลา 2.5108 นาที และเหรียญทองแดงฮูหยางจากจีน สถิติ 2.51 10 นาที ส่วนสายชนเคนเจนซิ่งเข้ามาเป็นอันดับ 4 ด้วยสถิติ 2.51 28 นาที หลังคว้าเหรียญทอง ประวัติ วะโฮรัมย์เปิดเผยว่าต้องยอมรับว่าเกือบไม่รอดเหมือนกัน เนื่องจากนักกีฬาจีนบล็อกไว้หมด ทำให้ต้องไปวิ่งลู่นอก ซึ่งทำให้เหนื่อยมาแต่ก็ดีใจที่ป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกครั้งส่วนรายการต่อไปนั้น คงต้องรอดูว่า ต้องลงในรายการ 800 เมตร ด้วยไหมสุดท้าย ต้องขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทย ที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราแต่การแข่งขันยังเหลืออีกหลายรายการยังไง ก็ให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วย